สวัสดีค่ะ มิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะคะ พบกับคุณป้านักลงทุนอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราก็มาติดตามดูการ swap เหรียญนะคะจาก GNT แปลงร่างไปเป็น Golem Golem GNT ไปเป็น Golem GLM นะคะ หรือ GNT ไปเป็น GLM นั่นเองนะคะสำหรับใครที่ไม่มีเหรียญตัวนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ศึกษาไว้นะคะ เมื่อคืนนี้เวลาประมาณตีหนึ่งยี่สิบหกนาทีนะคะ ทาง Bitkub ก็ได้ส่งอีเมลหาทุกคนนะคะที่มีเหรียญ GNT อยู่ในพอร์ตนะคะ ซึ่งป้าก็ได้รับ อีเมลนี้เช่นกันนะคะ อีเมลก็จะประกอบไปด้วยภาพนะคะ ภาพนี้ก็จะมีคำอธิบายว่า Bitkub Swap Golem GNT to Golem GLM นะคะ เมื่อเปิดเข้าไปอ่านในรายละเอียดนะคะ เขาก็จะแจ้งว่า เรียนคุณลูกค้านะคะ ใส่ชื่อเรามานะคะ เนื่องจากเหรียญ Golem GNT ต้องการเปลี่ยนปรับปรุงมาตรฐานให้เป็น อี อาร์ ซี ทเวนตี้ ที่สามารถใช้งานได้กับ Ethereum Layer ทู เพื่อใช้ประโยชน์จากกลไกใหม่ของ Ethereum Layer ทู โดยมีการเปลี่ยนชื่อเหรียญจาก Golem GNT เป็น Golem GLM และเปลี่ยน Smart Contract Address ที่ใช้อยู่ในปัจจุบันให้เป็น บลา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 นะคะ ยาวๆนี้นะคะ ผู้พัฒนาเหรียญประกาศว่าการเปลี่ยนเหรียญจาก Golem GNT เป็น Golem GLM จะทำในอัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่ง โดยทาง Bitkub จะดำเนินการ swap เหรียญจาก Golem GNT เป็น Golem GLM ให้กับท่านในอัตรา หนึ่งต่อหนึ่ง ตามนโยบาย ของ บริษัทนะคะ ทั้งนี้คุณจุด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 ชื่อลูกค้านะคะ ที่ถือเหรียญ GNT ณ วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบเอ็ด เวลาเที่ยงคืนหนึ่งนาที อยู่ที่ อ่าของป้านี่ก็มีอยู่ทั้งหมด สามสิบสอง เหรียญนะคะ ก็ท่านก็จะได้รับเหรียญ GLM จำนวน สามสิบสอง จุด อะไรก็ว่าไปนะคะ GLM ในวันที่ สิบแปด กุมภาเวลา สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น ท่านไม่ต้องกังวล หากพบว่ามีการถอนเหรียญ GNT ออกจากบัญชีเนื่องจากเป็นหนึ่งในกระบวนการ swap ก็คือถ้าเราเข้าไปดูในพอร์ตตอนนี้เราจะไม่มีเหรียญ GNT อยู่ในพอร์ตเลยนะ จะต้องมีการดำเนินการถอนเหรียญ GNT เพื่อไป swap ให้แปลงร่างกายไปเป็น GLM แล้วจะฝากกลับเข้าไปยังบัญชีของท่าน หากมีข้อสงสัยหรือต้องการความช่วยเหลือด้านใด สามารถติดต่อ Bitkub ได้ทางอีเมล เขาก็ให้อีเมลมานะคะ support at bitkub dot com หรือโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม สอง เก้า ห้า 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 ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เมื่อเราเข้าไปดูในพอร์ตนะ นี่ก็คือพอร์ตของป้านะ ก็จะปรากฏว่า อ่า ดูตรงนี้นี่เห็นไหมเนี่ย ตรงนี้เนี่ย อืม เนี่ย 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 ตรงเนี้ย เห็นไหม GNT total ศูนย์ GNT available ศูนย์ GNT in order ศูนย์ GNT ก็คือสรุปว่าเหรียญ GNT ของของป้านะ ที่อยู่ในพอร์ต Bitkub ของป้าเนี่ย ก็ถูกถอนออกไปแล้วนะคะ พอถอนออกไปแล้วเขาก็จะไปเข้ากระบวนการเปลี่ยนเป็น GLM นะคะ แล้วอพอถึงเวลาที่เขานัดหมายกับเราก็คือ สิบเอ็ดโมงเนาะประมาณวันนี้ประมาณ สิบเอ็ดโมงก็จะ ฝากกลับเข้ามาให้เราใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นจำนวนเงิน total ในพอร์ตตอนนี้ จำนวนรวมทั้งหมดมันก็จะลดลงไปด้วยเนาะจากที่ว่าเหรียญ GNT หายไปนะคะ ก็นักลงทุนทุกท่านก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เขาจะฝากกลับมาให้เราในวันที่ สิบแปด กุมภา คือวันนี้แหละเนาะ สองพันยี่สิบเอ็ด เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา เราค่อยมาติดตามดูนะคะว่าเมื่อ GNT แปลงร่างเป็น GLM แล้วเนี่ย ราคาของเขาจะเป็นอย่างไร เราเราต้องติดตามเพื่อการเรียนรู้นะคะ เพราะว่าบางทีเราเรามองดูแค่ว่าราคาอัปเดตของเหรียญคริปโตในแอปเนี่ยมันขึ้นลงไปยังไง แต่เราไม่ได้ โฟกัสตรงนี้ก็จะทำให้เราหลุดการเรียนรู้ไปเนาะป้าก็เลยคิดว่า เกี่ยวกับเรื่องการ swap เหรียญเนี่ยก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะคะ ป้าก็เลยเอามาทำคลิปให้ได้ดูกันนะคะ อันนี้ก็เป็นคลิปที่สองแล้วนะคะ ที่เกี่ยวกับการแปลงร่าง GNT ไป GLM เนาะเดี๋ยวคลิปที่สามก็คงจะมาโชว์ให้ดูว่าหลังจากที่เกิดการ swap นะคะ แปลงร่างจาก GNT ไป GLM แล้ว เกิดอะไรขึ้นบ้างกับเหรียญนะคะ ของเราไม่ว่าจะเป็นทางด้านราคาหรืออะไรก็ตามเนาะเดี๋ยวก็อย่าลืมกดติดตามและที่สำคัญคืออย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ ถ้าอยากจะเห็นว่า หลังจากการแปลงร่างเหรียญ GNT ไป GLM แล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เดี๋ยวจะพลาดคลิปต่อไปได้นะ เอาละค่ะ อย่าลืมติดตามช่องคุณป้านักลงทุน แฟนเพจ Facebook คุณป้านักลงทุน และ BLOGGER คุณป้านักลงทุน คุณป้า Forex ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ อย่าลืมบริหารความเสี่ยงของพอร์ตให้ดีนะ บ๊ายบาย